ยังคายังมาหรอวะ
จะเดี๋ยวขาจะอยู่หัว
กำกึ่งกำกึ่ง ขากำกึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาแล้วมือมามันดีๆนี่ล่ะ ตอบเอ้ย
ไปต่อ500ไปจบ เร็วขึ้นไปนี่ขึ้นไปเครื่องรอบ
เดี๋ยวไม่เข้า500รับปากเร็ว เขาจะเอาไม่เข้า500นี่ เอาแขวเองก็ก้อไหม
ไป
โอเคไปครับ
นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้เรามา อยู่ที่สนามสาธุประดิษฐ์49นะครับสนามเปิดใหม่นะฮะ วันนี้นะครับได้รับการมาเยือนนะครับจากทีมงานปีศาจตะกร้อและก็สาธุประดิษฐ์34นะครับ เราก็ต้องดูกันยาวๆนะ ครับ ช่วงต้นเกมนะครับตอนนี้นะครับแต้มสูสีกันอยู่นะฮะยังไม่ห่างนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ้าบอลนะครับ ฝั่งนู้นก็เฮียเล็กกับน้องแบงค์นี่ครับ ง่ายๆครับ ยกขึ้นมา โอ้แบงค์ตีหัวครับ นี่ครับเป็นแต้มนะครับ ฝั่งนี้โอกาสที่จะเสิร์ฟ เจาะเฮียเล็กได้นะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็น้องแบงค์อาศัยว่าลูกทำที่ ง่ายนะครับก็คือหุ่นสูงนะครับ ล้นก็เวอร์ได้สบายนะฮะ2 เท่าครับ บอลนี่ก็ นะครับ อ๋อครับ 3-2 ครับ เล่นไกลเป็นยากนะครับฝั่งนี้ครับ นะครับ ปีศาจจะจับเพิ่มนะฮะ ฝั่งนี้ก็พยายามเสิร์ฟจอเฮียเล็กครับเป็นหลักนะครับ 3-2 ยกขึ้นมาครับ โอ้ เกมรับนะครับ
น้ำกินนี่นะโอ้ย
ให้ดูบรรยากาศนะครับที่สนาม สาธุ 49 นะครับเป็นสนามเปิดใหม่นะ ก็ครับตัวนี้2-3ครับ แบงค์เปิดไปไหนครับ ห่างเน็ตแล้วครับ เป็นแต้มหรือเปล่าครับ ยกขึ้นมา นี่ครับเป็นแต้มนะครับ
เปิดอย่างเดียวเปิดอย่างเดียว
อันนี้ เองก็มองที่จะเจอ เสิร์ฟจ่อเฮียเล็กนะครับดูครับเปิดไปไหนครับ ล้นอีกครับ โอ้ฮะ อันนี้สกอร์สูสีนะครับ3 เท่าครับ โอ้โห โยกขึ้นมา ไปแล้วครับเจ้าแบงค์ครับ อันนี้เล่นในบ้านนะครับสำหรับเจ้าบอลนะฮะ
ออกหน่อยนึงออกนิดเดียว
แล้วก็บักบอลตองเซิร์ฟบักบอลนะ3 เท่าครับ ไปแล้วครับหน้าซ้ายครับไปไหนฮะ ล้นนะครับ โอ้ได้แต้มนะครับ4-3นะครับ
ลูกเสิร์ฟเมื่อกี้แม่
ไปเหลือ
3 แต้มเลยว่ะ
พยายามเปิดออกมานี่
อยู่แต่ก็ฟังนั่นเขามีตัวบอดเนาะ ไปตื่นเต้น4-3ครับ ช่องกลางให้เฮียเล็ก ห่างเน็ตครับ เป็นแต้มครับ
เพื่อนไปเอาหนึ่งไป
5-3ครับ เฮียเล็กไปไหนครับดูครับ โอ้โหจะใช้มืออย่างเดียวครับไม่ได้ <laughs> ไม่หรอกแต่ก็ยืนสองคนจะวิ่งทำไมหัวเนาะ3-6ครับ ง่ายๆครับโอ้ ง่ายโพด เดี๋ยวจะไปมองว่าเขาดีกว่าเขาจะดีกว่ามองใดวะ
ไม่แกเสียงไง
เอาแบงค์ไปไหนอ่ะ เอา
ยืน
<laughs>
ยืนคุ้มสองคนก็
กะก้อเล่นให้มันคือเจ้าบ้านนะแม่ดินแบบว่านิ่งกว่าเขานะแม่ เจ้าบ้านมันต้องชินกว่าตัว
แบ่งมันบ่ค่อยหยอดดอกแบ่ง
5-4เอาที่แรกว่า6-3มันคือ5คือ5-4
ง่ายง่าย
ฮะ ที่แรก บอล ที่แรกว่า6-3คือ5-4
ที่เราเห็นตะกร้อไหมเอาไปใส่ไหม
4-5อ๋อ4-5นะครับ
ยกยก เอ๊ะ
วันนี้เล่นในบ้านนะครับเจ้าบอลครับ สุดยอดนะฮะ ปีศาจวันนี้มาเหลี่ยมที่ตกลงกันไม่ได้เตะนะครับเพราะว่าอีกคนนึงไม่มาครับ ห่างเนี่ยนะครับ
เอ๊ะ
หายครับ เล่นในบ้านวันนี้ทีมงานปีศาจเฮียเล็กมาเยือนนะครับ <laughs> ก็ไม่ใสนะครับ ตกลงกันในเหลี่ยมอีกเหลี่ยมหนึ่งมาไม่ได้เตะเหลี่ยมนั้นครับก็ต้องเตะเหลี่ยมนี้ครับ6-4ครับ ไปแล้ว โอ้โห จำใจนะครับเจ้าแบงค์นะจำใจต้องเตะในเหลี่ยมนี้ครับ <laughs> เหลี่ยมที่ตกลงไว้ไม่ได้เตะ4-6ครับ โอ้โห6-4ครับ ปีศาจก็น่าจะโดนอีกนะครับ เหลี่ยมนี้ เมื่อกี้ต่อ 2-1ฝั่งนู้นก็ปีศาจก็แพ้นะครับ ต้องมาเยือนอีกครั้งหนึ่งนะครับจะได้ลงเหลี่ยมได้นะฮะ ดูครับเล็ก ห่างเน็ตครับ ตี ตั้งห่างเน็ตนะครับฝั่งนู้นกลัวครับ 4-6ครับ เปิดหัว ไหลขึ้นมา โอ้เจ้าแบงค์ลูกนี้ล้นนะครับ สวัสดีครับนะครับ ทักทายนะครับที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ นี่เราอยู่ที่สนามสาธุประดิษฐ์49ครับ นี่ก็จะเป็นเฮียเล็กนะครับ 4-6 5-6นะครับ สกอร์ครับตัวนี้ 5-6 ครับ ครับ ยกขึ้นมา ดูครับเตะดีครับ
ป๋าไม่เห็นคุยเขาได้ป๋าเพียงเขา ไม่เห็นก็คุยได้
แบงค์ แบงค์ ครับ นะครับ ตอนนี้น่าจะเตะไม่จบนะครับ น่าจะเตะไม่จบนะครับมองไม่เห็นนะฮะขอโทษทีนะครับไม่รู้ผลนะครับ ฝั่งนี้ตามนะครับแบงก์ก็ไม่ยอมเตะต่อครับ นะครับ โอเคครับผมขอตัดคลิปตัวนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ